อ้าว
<laughs>
มันอยู่ที่เจเจมอ
เอาอยู่ที่เจเจมอ
เออ
เจเจมอมอยู่ฝั่งไหน
เจเจมอเคยเห็นอยู่ฝั่งนู้นนะ
จริงไหม
ดีไง
สวัสดีครับ ตอนนี้กระจังก็จะพาไปที่ตลาดสวนจตุจักรนะครับ ก็คือพอดีว่านัดกับเพื่อนเอาไว้นะฮะว่าจะไปซื้อปลากันนะฮะ เป็นปลาสวยงามนะครับที่ตลาดนัดจตุจักรกันนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะของสวนจตุจักรนะฮะ ตอนนี้ก็รอเพื่อนอยู่ไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ไหนนะฮะ ก็นัดกันเจอที่สถานีรถไฟฟ้านี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะไปรอนางที่อยู่ข้างบนนะฮะ อ่ะก็เดี๋ยวเราไปรอเพื่อนกันอยู่ข้างบนก่อน แต่เดี๋ยวไปเจอเพื่อนกันดีกว่าเนาะ เพื่อนมาถึงแล้วนะฮะ <laughs> นางกำลังมาเดินมาอยู่ทางนู้น <laughs> ดูนางค่ะ เดินสวยมาก Miss Universe นะฮะ เดินมาแล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีจ้า
<laughs> ยังไงคะ
คือแบบช้านิดนึง
ขออภัยด้วยจริงๆเพราะว่าไปทำธุรกรรมทางรถมอเตอร์ไซค์อยู่มันก็เลยช้า
หิวยัง
คือรถไม่มีพรบใช่ไหม
ใช
หิวยัง
่
คิวแล้ว
อยู่แล้วไป
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวกัน เราไปกินข้าวกันดีกว่า ตอนนี้เรากำลังเดินไปหาอะไรกินกัน เดินออกจากสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เรียบร้อย
ค่ะ ก็ไม่ได้มานานมากนะจ๊ะตรงจตุจักรโซนนี้เพราะว่าช่วงก่อนโควิดนู้นนะคะ มันจะมีช่วงอะไรนะจตุจักรจตุจักรกลางคืนช่วงจากตีหนึ่งตีสองก็ชอบมาช่วงเวลานั้น
อ๋อเอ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 อ แต่ช่วงนี้คือมันไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วคือหนึ่งทุ่มคือปิดละ
ตั้ง เออ
งงมาก
งงมาก ที่ว่าคือมาซื้อปลาแต่แต่งตัวยังกับแบบไปเดินแบบ
ใช่น้องเขามีการบ้าน
มันเป็นเออ
เดิน
มันเป็นช่วงแบบ winter เราก็ต้องแบบ
<laughs>
แต่งตัวแบบคุมโทนนิดนึงมันหนาว
ให้ตรงกับสภาพภูมิอากาศในช่วง่นี้
ใช
หาอะไรกินก่อนไม่ไหวแล้วหิว กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะฮะ
ไม่ได้เดินด้วยเท้าเหรอคะ
เฮ้ยตายแล้วว่าพอเล่นเดินด้วยเท้าว่า
อุ้ยเลย
รัฐบาลคืออะไรอ่ะ
<laughs> มันจะมีปลาขายเหรอเธอช่วงเนี้ย
มีวันนี้เป็นวันขายของเขา
เอาจริงดิ
เขามั่นใจมากจริงๆเขาไม่ทำ research อะไรมาเลยรู้แค่ว่าวันพุธตลาดปลามีตลาดปลาแค่นั้น
<laughs> แล้วก็มาเลยนะฮะ
ถ้าไม่มีก็ กลับ
<laughs> ถ้าไม่มีก็คือกลับนะฮะ
อ้าว
<laughs>
มันอยู่ที่ เจ เจ มอ
เอาอยู่ที่เจเจมอ
เออ
อันนี้คือเป็นตลาดเจเจมอมอยู่ฝั่งไหน
เจเจมอเคยเห็นอยู่ฝั่งนู้นนะ
จริงไหม
ดีไงก่อนอื่นเราต้อง
วันนี้อุณหภูมิฉันห้า
วัดอุณหภูมินะจ๊ะแล้วก็สแกนแอปไทยชนะ
Yeah.
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดปลาแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง
สวัสดีหลายๆรอบวันนี้
อีกสักพักหนึ่งเราจะพาไปเดินตามโซนต่างๆนะคะ มันจะมีทั้งเป็นแบบร้านที่อยู่ประจำที่นี่มีทุกวัน แล้วก็วันนี้วันพุธมันจะเป็นร้านเร่ก็คือคนที่มีอยู่ต่างจังหวัดเขาจะเอาปลามาขายที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูกัน
Yes อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอุ๊ย อุ๊ยตายตาย คือตู้ปลามันก็ราคาไม่ไม่แพงเนาะถูกๆเยอะมากเลยสงสัยวันนี้ฉันต้องได้เสียเงินแล้วแหละ
จริงๆเรามาตลาดปลาก็ต้องได้ปลา
ใช่
จะเอาไปเลี้ยงหรือเอาไปกินว่ากันอีกที <laughs>
เดี๋ยวต้องได้ไปเยอะแน่นอนเลย
<laughs> ไปถึงนี่คือชุบแป้งทอดได้เลย
เป็นยังไงบ้าง คิดว่าจะได้กลับไปไหมคะ
กูว่าต้องโดนแน่นอน
ต้องโดนแน่นอนใช่ไหม
ใช่
แต่งตัวไม่ดูสถานที่
เออ
เดินยากชิบหาย
สงสัยกูต้องโดนแล้วแหละรอบนี้
ก็คือต้องโดน
ใช่ กูต้องได้ซื้อแล้วแหละรอบนี้ เป็นกระเทยก็ต้องเลี้ยงอะไรที่มันแบบว่าสวยๆงามๆนะคะ เลี้ยงปลากันก่อนอุ๊ยปลาเยอะมากจริง
นอกจากปลาแล้วก็ยังมีอุปกรณ์ในตู้ปลาเลี้ยงปลาให้อาหารปลาดูแลปลาทุกอย่างเกี่ยวกับปลา
ๆใช่ ใช่ ปลาค่ะ
หมดเลย
มีปลาหมดเลย
อะไรก็ปลา
ปลา <laughs> ไปถึงบ้านก็ชุบแป้งแล้วก็ลงน้ำมันได้เลย
อะไรไม่ได้ <laughs>
อ๋อไม่ได้นะ
คุณหิวใช่ไหม
เออ
นี่คือพี่หิวใช่ไหม
นี่ ใช่ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้แต่งตู้ปลานะ ตอนนี้ก็เดินสำรวจไปก่อนเนาะ
ใช่ใช่
เดินสำรวจไปก่อนว่ามีร้านไหนอะไรยังไงถูกใจก็เดี๋ยวค่อยมาเลือกกันอีกทีหนึ่ง เพื่อนมีงบมาแค่ห้าร้อยบาทนะฮะ
ตัดค่าเดินทางไปแล้วสองร้อย
<laughs>
หางนกยุงสวยๆเลยจ้า เลือกเลยจ้า อันนี้คือเกรดเกรดดีหมดเลย เกรดเอหมด
Yes
ปังไม่ไหวไม่ค่ะเขาสวย
อ่ะโอนแม่ค้าละหนึ่ง
<laughs> โอ้ยแม่ค้าแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวพอเราเดิน
เทคนิคในการซื้อขายนะจ๊ะต้องชมแม่ค้าก่อน
<laughs> แล้วแม่ค้าจะ
คือด่านแรก
เดี๋ยวสมมติปลาแพงเราจะได้ส่วนลด
อ่ะ
เธอจะได้
ขอบคุณค่ะที่เข้าใจ
<laughs>
ร้านนี้เดี๋ยวต้องแวะกลับมาแน่เลย
เออสงสัยต้องมาแวะร้านนี้เลยอ่ะแม่ค้าน่ารักมากเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะกลยุทธ์ของผู้บริโภคใช่
กลยุทธ์ของการซื้อ <laughs> ต้องชมแม่ค้าก่อนนะฮะได้ฟรีหรือว่าได้ลดราคาหรือไม่ได้อันนี้ค่อยว่ากันอีกเรื่อง
อาจจะโดนด่า
ด้วย
ร้านเล่นะคะ มันจะมีเฉพาะวันพุธ เพราะว่าปกติวันธรรมดามันจะเป็นลานจอดรถ แต่วันพุธเนี่ยแม่ค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะเอาปลามาขาย
อืม
เราได้มาแล้ว
ผู้ชายงานดีมาก
ไหน
ขวามือเสื้อลาย จะบอกเลยว่าการมาหาปลาอย่างเดียวนั้นมันไม่สนุก
มันต้องมาหาอย่างอื่นด้วยนะ
ใช่ <laughs> รู้ๆกันอยู่
ว้ายลงหม้อได้เลย
โอ้ย
มึงยกขึ้นมา ยกขึ้นมาแล้วทาบกับหน้ามึง
โอ้ยตายละ
เนี่ย
ไม่รู้พี่คิดว่า
เจาะเข้าหัวเลย
มันไซส์ใหญ่ทำไมต้องทาบกับหน้าวะ
มันเข้าหัวมึงเลย
อ๋อเท่า
คือเลิศ อีดำมันเลิศ ยังไงแม่กัส ตัวนี้ยังไง เท่าหัวหนูแล้ว
สวย อุ้ยตัวใหญ่มากอุ้ยแต่ทำไมตัวนี้มันนอนน่ะ
มันกำลังรีแลกซ์
<laughs> ปลามันคือมีรีแลกซ์ด้วย
ใช่
เธอต้องซื้อแบบสองตัวแบบนี้หรอหรือว่ายังไงสองตัวตัวนี้ราคาเท่าไหร่สี่ร้อยคูณละสี่ร้อยแต่ถ้าตัวเดียวนี่คือเท่าไหร่นะ
สี่ร้อย สามร้อย
สามร้อย
น้องโดนแดดจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
นี่เป็นไซส์สามตัวครับ ราคาสี่ร้อย ถ้ากันตัวละร้อยกว่าบาท
แม่
อุ้ย
สี่ร้อยบาทสามตัว
เลิศคุ้มสุด
ตกตัวละเท่าไหร่จ๊ะ
ตกตัวแล้วประมาณร้อยกว่าบาท
จริงร้อยกว่าบาท
ปลาทองตัวเล็ก
ทำไมถึงอยากได้ตัวเล็กรู้ปะ
ใช่นี่เป็นปลาทองตัวเล็กใช่ฉันอยากได้แบบเนี้ยเดี๋ยวต้องซื้อแล้วล่ะ
ประหยัดพื้นที่มาก
คือมันมันตัวตัวละยี่สิบบาทปะ
น่าจะประมาณนั้น
ใช่ไหม
เนี่ยมันมีเห็นราคาอยู่สิบบาทยี่สิบบาท
ใช่ เราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเราก็ต้องเลี้ยงอะไรที่มันเล็ก
เก็บผมก่อนเลย
ๆโอ้ยสวยเวอร์ดูสิ
อุ๊ย
<laughs>
สวยมาก
สวยไหม
สวยมาก สวยมากพี่นัท
สวยสวยมากแต่ว่า
สวยมากพี่นัทไม่ใช่ปลานะหนู
เออ แต่ว่าจับผมนะไม่ใช่ตรงนี้
น่าทานมาก
<laughs> น่าทานมาก
น่าทานหมายถึงว่าเอาไปทอดถูกไหม
<laughs> เออ
แต่ตัวหนึ่งก็คืออาหารจานภัตตาคารเลยนะ
ตัวละเท่าไหร่ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาทจ้ะชื่อหอ
หนูว่าตัวละห้าพัน
อุ้ยอีนี่ตัวละห้าพัน
ยักษ์
ตัวละห้าพัน
นะฮะ
ถูกมาก
หัววุ้นตัวละสี่ร้อย
ตัวละสี่
ตัวละห้าพันเดือนละห้าพัน
เดือนละห้า
อ่ะเดือนละ
เดือน
พัน
ห้าพัน
ละห้าหมื่น หาให้ได้ก่อน
ตอนเนี้ยอยากกินของคาวแล้วก็ตบของหวานเลยแล้วก็กินของคาวอีกทีหนึ่งเพราะว่าหิวมาก
เหมือนมันแบ่งสองฝั่งเนาะ มีฝั่งนู้นกับฝั่งนี้
เออจริง นี่ตลาดปลาหรือเขาวงกตอะบอกหน่อยได้ไหม คือหาทางออกไม่ได้แล้วอะ
อยากไปฝั่งนี้ต่อ
ทำไงดีตอนนี้หลงทาง
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ก็คือแบบวันนี้พาตังมาเยอะมาก ห้าร้อยบาท อันนี้ราคาน่าจะหลักพันอัพ เพราะว่าตัวเท่าหัวกะโหลกแม่กัด
ค่ะ
<laughs> ตัวนี้จะกลับบ้านกับเราเปล่า
ไม่เห็นไหมเขาใส่หัวว่าไม่
ไม่
ไม่ ไปไปทานข้าวกันก่อนไหมจ๊ะ
ไปไปกินข้าวกันก่อน
ไปทานข้าวก่อนก็ได้
ไงคะเล่า
เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาตลาดปลาก็ได้สั่งตู้เอาไว้เป็นตู้ปลาขนาดสามสิบนิ้วอะเนาะแล้วก็เสียค่าส่งอะไรเรียบร้อยเบ็ดเสร็จก็คือพร้อมที่จะรับของอย่างเดียวเลยให้เขามาส่ง นัดไว้ประมาณเมื่อวานซืน อ่ะโทรมาบอกว่าตู้ตู้กาวยังไม่แห้งยังไม่กล้าส่งมากลัวมันพัง โอเคให้โอกาสมาส่งวันนี้สรุปวันนี้บอกว่าจะมาส่งตอนเช้า ไม่มาส่งค่ะ บอกว่าแบบเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งให้รอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแล้วก็หายไปเลยโทรก็ไม่ติด สรุปก็เลยแบบได้โอกาสมาซื้อปลาด้วยที่ตลาดปลาก็หาร้านเลยจ้ะก็มามาหาสรุปเจอพอมาเจอหน้าร้านหน้าร้านบอกว่าช่องทางออนไลน์อ่ะคนละส่วนกับหน้าร้านแต่เดี๋ยวเขาจะจัดการให้สรุป
แต่จริงๆหน้าร้านไม่ไม่ไม่ได้ผิดเนาะจริงๆอ่ะเออ
หน้าร้านไม่ได้ผิด มันผิดตรงที่อีออนไลน์อ่ะจะอยากขายตู้ปลาแล้วก็อันที่จริงขายได้นะถ้าคุณแบบรับปากเขาแล้วเขาทำตามที่คุณรับปากได้แต่อันนี้คุณทำไม่ได้มันก็เสียเครดิตตรงนั้นไปแล้วเราก็เสียความรู้สึกเนาะเพราะเราก็จ่ายตังค์ไปแล้ว พักก่อนในเพจเจวีนค่ะ
พักก่อน กินข้าวกันต่อ กินข้าวกันต่อนะฮะ
โอ้หน้าใหญ่กว่าปลาอีก
มันควรกลับไปอยู่กับเราไหมคะกัจจัง
อุ้ย ตั้งชื่อกูอีก
แมวอ่ะต้องมีสามสีขึ้นไปถึงจะโชคดี
อ่า
ใช่
ปลาขนาดปลามีห้าสีแสดงว่าต้องโชคดี
อันนี้ อ่าใช่
ใช่
ขอกำไรด้วยนะคะส่วนแบ่งด้วย <laughs> ส่งให้ไข่
โอเคค่ะหนูเอาตัวนี้ค่ะ
จ้า
แต่ว่าถุงใหญ่ไปจังเลยค่ะทำให้เล็กกว่านี้ได้
เหตุผลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ถ้าถุงเล็กมันจะไอ้นี่เก๋ลดถุงหน่อยได้ไหม
ไหมคะ
รถสูง
อ่าถุงเล็กกว่านี้หน่อยนึงเบอร์สิบอ่ะ
หนูอยู่ห้วยขวางไงมันไม่ตายหรอก
รถถุง
อ่ะ
รถถุงอะ
จากจากห้าหกเป็นห้าสอง
อุ้ย ได้แล้วนะคะหนึ่งตัว บอกให้เขาลดถุงด้วยนะฮะ
ขอโชคดีนะคะ
บอกตัวเองว่า
บอกบอกตัวเองไหมครับ
สาธุซื้อตู้ไปก็จะโดนบ้งอยู่แล้ว
สาธุ เออ
เนี่ยเอาปลาตัวนี้
เดี๋ยวให้นางนางหาอีกอีกที่หนึ่งก่อนนะฮะ
สาธุ
เฮ้ยเขาอวยว่าไม่เอาอวยว่าให้สวยแสดงว่าไม่สวย
เอาไว้ว่าเราไม่สวยเรา ไม่ใช่ให้สวยยิ่งขึ้นไงคะฟังให้จบกันลูก
อ๋อ หยอกหยอก
หยอกหยอก
แม่อย่าวี
แม่อย่าวีน
มาแล้ว นี่
ได้แล้วหนึ่งตัว
น้องกัจจังได้แหละ
อีดอก
ใช่
ดูยังไงวะ
เออเขาดูกันยังไง
มันจะมีหนามตรงครีบ
อ๋อเหรอ
ตัวนั้นก็ได้ เย่
ได้แล้วหนึ่ง
เสร็จแล้ว
เอาไหม
เอาละค่ะ ในที่สุดตอนนี้คุณแม่กัดของเราก็ finally แล้วนะ
ร้านราคาราคาไม่สำคัญนะคะ
ตัวนี้ ตัวละสิบบาท ขอให้แพงแค่ไหนก็ซื้อนะคะ
ใช่เพราะซื้อเพราะผู้ชาย
อ่า ตอนนี้จ่ายตังค์เรียบร้อย
พี่เลือกสวยๆให้หนูหน่อย
ตั้งใจซื้อมาก ประมาณสิบบาท
อันนี้
หกสิบ
อันนี้หกสิบ
แปดสิบบาท
แปดสิบ
ขอบคุณมากนะคะ
ซื้อเพราะผู้ชาย ได้แล้ว
ได้ตู้ปลาแล้ว
ชุดหนึ่ง โอเคเราก็ได้เท่านี้แล้วแหละแล้วก็ เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านก็ไปจัดตู้ปลากันวันนี้เลยหมดเงินแล้ว
ไปจ้ะตอนนี้
เสียเงินแล้วสบายใจ
ตอนนี้คือแบบ เหนื่อย ไม่ไหวปวดเท้าปวดมือไปหมด แต่นี่
นี่
เราได้มาแล้ว
ได้ปลานะคะแล้วดูข้าวของ
แล้วก็นี่
อันนี้ก็ อีกถุงหนึ่งตัวเบลเลอร์เลย
ใช่จะได้เป็นสีดำ
ใช่ ใช
ถือ่ว่าวันนี้ mission complete วันนี้ก็คืออยากได้อะไรก็สมใจหวัง
<laughs> มาซื้อปลาแต่ตู้ปลายังไม่ถึงบ้าน
บงมากต้องตามมาวีนถึงที่ร้าน
<laughs> โอเคก็วันนี้ก็เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้ว
ค่ะ
นะไม่ไหวแล้วนะไปกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บาย
จากที่เราไปซื้อปลากันมาเนาะเมื่อตอนกลางวันเราจะมาดูว่าสิ่งที่เราได้อะได้อะไรกันมาบ้างนะฮะ <coughs> นี่อันนี้ก็จะเป็นตู้ปลานะฮะตู้ปลาตัวนี้ก็เป็นตู้ปลาแบบขนาดแบบเล็กๆนะฮะก็ไม่ใหญ่มากเนาะราคาตัวนี้ก็สามร้อยบาทนะฮะ สามร้อยนะเดี๋ยวเรามาแกะดูตู้กัน เนี่ยก็จะเป็นไซส์นี้ นี่ก็สามสิบคูณสิบเจ็ดคูณยี่สิบนะฮะก็จะเป็นไซส์นี้เนาะแล้วก็มีตัวกรองน้ำนะฮะตัวเนี้ยก็จะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอ่าก็เป็นสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบแหละ แล้วก็จะมีตัวทรายจะเป็นเป็นแบบเป็นก้อนหินก้อนเล็กๆกันนะฮะ อ่าตัวนี้ ตัวนี้ห้าสิบบาทก็เป็นห้าร้อยแล้ว เรามีงบอยู่ประมาณแค่พันเดียวนะส่วนตัวนี้เป็นไฟไฟตัวนี้รู้สึกว่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะแล้วก็ ส่วน อันนี้จะเป็น ค่าคลอรีนนะฮะ มันต้องใช้ด้วยเนาะเพราะว่าเวลาถ้าเราใช้น้ำประปาตรงเนี้ยมันเขาบอกว่ามันต้องใช้ตัวนี้ด้วยเพื่อปรับสภาพน้ำนะฮะตัวนี้ก็อยู่ที่ยี่สิบบาทก็เป็นหกร้อยเจ็ดสิบแล้วก็เราซื้อตัวนี้มาด้วยจะเป็นต้นไม้นะฮะต้นไม้ตัวนี้ก็ พร้อมกับขอนไม้ราคาสามสิบบาทก็เป็นเจ็ดร้อยแล้ว แล้วก็มีมันจะเป็นต้องใช้นะฮะ อันนี้ที่ตักปลา แล้วก็ มีอาหารปลาก็รวมกันตรงนี้ก็ห้าสิบบาทก็เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ มีต้นไม้อันนี้อีกสองต้นก็ต้นละสิบบาทก็เป็นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบนะฮะเป็นต้นไม้จริงนะ ตัวนี้ก็จะเป็นปลา จะเป็นปลาทองตัวเล็กนะฮะปลาทองตัวเล็กอ่า ตัวละสิบบาทสองตัวแล้วก็ตัวละยี่สิบบาทสองตัวนะฮะก็ตกเอ่อหกสิบบาทก็จะเป็นแปดร้อยสามสิบนะแล้วก็มีปลาตัวเล็กนี่เขาเรียกว่าปลาอะไรก็ไม่รู้อ่ะเขาบอกว่าม้ารวยคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะเออม้าลายมั้งม้าลายหรือม้ารวยก็ไม่รู้ม้าลายมั้งปลาม้าลายนะฮะตัวเล็กๆตัวนี้ก็เป็นถุงห้าสิบบาทนะฮะรวมทั้งหมดแล้วนะฮะจากที่เรามีงบอยู่ หนึ่งพัน บาทก็หมดไปแปดร้อยแปดสิบบาทนะฮะทั้งหมดนี้อ่าก็เดี๋ยวเรามาจัดตู้ปลากันดีกว่าเนาะ นี่นะคะก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าประกอบผิดหรือถูกแล้วก็นี่นะคะเราใส่ตรงค่าคลอรีนนะคะเจ้าของเขาบอกว่าให้ใส่แค่เม็ดเดียวพอนะคะแต่เราก็ใส่เม็ดเดียวตามที่เขาบอกมันเป็นค่าคลอรีนนะคะนี่นะคะ ปึ๊บใส่เข้าไปแล้ว ลองเปิดตัวกรองดูว่ามันไม่รู้ว่าผิดหรือถูกก็ไม่รู้ว่าพังหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ใช่แล้ว นี่ไง <laughs> สำเร็จแล้วค่ะ มันเป็นที่กรองนะคะ ว้าว <laughs> สวยเวอร์ เลิศที่สุด มีไฟแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาปลาใส่นะ ลองดูก่อนว่าเขาจะเป็นอะไรไหม อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ โอเคค่ะ ก็นะฮะ งบทั้งหมดที่จ่ายไปก็ แปดร้อยแปดสิบ บาทเนาะ อ่า ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe นะฮะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ก็ติดตามชมกันในคลิปหน้าเนาะ ก็วันนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนเนาะ ก็อย่าลืมกด อ่า กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ อันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ